เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการลวกเส้นก่อนนะครับนี่นะครับ ลงชามเลยครับ แล้วก็ตักกระเทียมเจียว โรยไปที่เส้นนิดนึงนะครับ ใช้ตะเกียบนิดนึง มาลวกผักนะครับถั่วงอกกับตำลึง เอาแค่พอผัก ยุบพอนะครับ ตับครับ ตับก็เอาแค่พอแบบ สะดุ้ง น้ำพอนะครับ เหมือนกันกับหมูชิ้นนี่นะครับ ลงไปครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบทานสุกก็ลวกนานหน่อยก็ได้นะครับ เท่านี้พอนะครับ เราก็ ลงไว้ครับ แล้วก็จะเป็นปลาเส้นนิดนึงนะครับ ลงไป ลวกนิดหน่อยพอครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แบบใส่พริกเผานะครับ น้ำมะนาวครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นน้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะครับ นี่ครับ พริกป่นนะครับ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับเกือบช้อนโต๊ะนี้นะครับลงไปครับ พริกเผานะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ นี่นะครับ ลงไปถั่วป่น1ช้อนโต๊ะนะครับ ใกล้ๆเนี่ยท่านผู้ชมนี่นะครับ แล้วเราก็จะมา นำหมูบดนี่นะครับ ลงไปในกระบวยนะครับหรือว่าเสียเนี่ยนะครับภาษาจีนนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะหน่อยๆนะครับนี่นะครับเราก็นำมาลงที่น้ำซุปเรานะครับ ใช้น้ำซุปร้อนๆนี่นะครับ น้ำซุปนี่หอมมากนะท่านผู้ชมทั้งหอมทั้งรสชาตินี่ดีมากนะครับใช้สูตรนี้เนี่ยอร่อยแน่นอนครับ นี่ครับ ข้นๆอย่างนี้นะครับแล้วก็วางแผ่นเกี๊ยวลงไปหน่อยนะครับสักสองชิ้นนะครับแผ่นเกี๊ยวทอดนี่นะครับโรยผักชีหน่อยครับผักชีต้นหอมนะครับประมาณนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเรานี่นะครับนี่เป็นหมูต้มยำนะครับรวมถึงใส่ปลาเส้นด้วยแล้วก็มีเครื่องในด้วยนะฮะ